อ่าสวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชม ทาง YouTube ทุกท่านนะครับ ทุกคนนะครับ อ่าวันนี้อยู่กับช่องโซเรียวอีกเช่นเคยนะครับ ก็ บรรยากาศเช้าๆครับ ต่างถิ่นครับวันนี้ที่ต่างถิ่นนะครับวันนี้ ผมอยู่ที่ อ่า ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ตำบล บ้านโพ อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา หกโมงครึ่งนะครับท่านผู้ชม หกโมงครึ่งนะครับเรามาดูบรรยากาศตอนเช้ากัน โอ้ลมเย็นดีครับ ก็มาส่งรถครับมาส่งรถไถนะครับ ก็เฮ้ย เย็นจนหนาวไวๆ อ่านี่ครับ บรรยากาศสดชื่น สูดให้เต็มปอดเลยครับ ทางก็แคบๆอ่ะ นี่ครับ มาส่งวันนี้นะครับ ก็ขึ้นตั้งแต่เมื่อคืนนะครับเมื่อวานช่วงเย็น เอ่อ หนาว ทางเข้ามาแคบๆครับ ก็ มันจังไดล่ะ หมู่บ้านนี่อยู่โอ้โคตร มันอยู่ข้างในนะครับ นู่นอีกห้ากิโลนะครับผมถึงที่ลูกค้าปักหมุดให้ แต่ อันเนี้ยห่างกันครับบ้าน ว่าโอ้พระตีกลองแล้วครับ วันพระครับมื้อนี้ โอ้ยหนาว หลบรถก็ โอ้ยอีหยังเนี่ยพวก ก็ลูกค้าบอกว่าอยากได้รถประมาณเก้าโมงแต่ผมมาก่อนนะครับผมมาถึงก่อน ยังไม่ได้โทรหาลูกค้าเลยนะครับว่าจะลงได้ไหม ก็คือเลิกลูกค้าประมาณเก้าโมงที่ที่ผมมาเช้าก็เพราะว่าผมต้องไปขึ้นงานต่อนะครับผมต้องไปขึ้นงานต่อที่ โคราชนะครับผมผมต้องตีจากอ่าเนี่ยไปโคราชนะครับ เพื่อจะไปรับรถอีกนะครับ แต่เมื่อวานผมก็โทรคุยกับลูกค้าแล้วแบบว่า ถ้ามาถึงก่อนเขาก็บอกว่าน่าจะให้ลงได้นะครับ แต่จริงๆเขาอยากได้ประมาณเก้าโมง ผมก็เลยจอดนะครับ ตอนเข้าหมู่บ้านครับ นี่ครับสภาพ ผมออกจากบ้านนะครับออกบ้าน ตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งวิ่งมาเรื่อยๆ วิ่งมาเรื่อยๆ วิ่งไม่เร็วนะครับก็ตีหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ห้าชั่วโมงครับถึง วิ่งประมาณหกสิบหกสิบห้านะครับ มันไม่ค่อยมีรถครับมันถนนมัน โล่งวิ่งได้เร็ว อ่ะ ก็คันนี้มีอุปกรณ์สองชิ้นนะครับ โรตารี่ ผานนาซาแล้วก็ตัวรถนะครับ โอ้ยอย่างแนวบุเนี่ย โอ้ หนาวครับมันก็เป็นหนาวหนาวมาเนี่ย นะครับ จอดพักรถอยู่ครับตอนนี้ สูดบรรยากาศยามเช้านะครับ เย็นเย็นดีบ่ของเจ้าว่า เย็นบ่ ลม หญ้าปลิวไวๆ โอ้ โค้งแบบ บ่เบรกบ่หยังเลยหามีรถสวนมาเฮ็ดจั่งใดล่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆครับ ตะเว็นขึ้น นี่นะครับคนที่ อยู่บ้านกับอยู่ในเมืองในเมืองนะครับผมว่ามันต่างกันตรงนี้แหละ ทำงานอยู่แถวบ้านนะครับ อยู่อ่า ใน อ่าในแค่อะไร ในเมืองสินะครับ ตื่นเช้ามา ก็ต้อง ไปที่โรงงาน กลับเข้ามาเลิกงานมา ก็มาเห็นแค่ห้องสี่เหลี่ยม ตอนแรกผมก็เคยเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ผมก็ เปลี่ยนมาทำเป็นอาชีพ ขับรถรับรับจ้างนะครับ ก็มันก็ดีนะครับ ดีแล้วก็ผมก็ได้เห็น นี่นะครับ บรรยากาศแบบนี้ สวยๆอย่างนี้นะครับ พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ตกได้เห็นหมดครับ เดี๋ยวลองผมจะลองโทรหาลูกค้าดูนะครับว่าเขา ให้ลงไหม เขาเขาสิรับรถบ่นะครับช่วง ก็อีกนี่ครับห้ากิโลครับ ถึงอ่าหม้องปักหมุด โอ้ย ก็เดี๋ยวยังไงคลิปนี้ก็ ซ้ำนี้ก่อนจังหวะ <laughs> โอ้ลมคักครับ อืม ก่อนครับ เป็นทุ่ง นาเนาะสองฝั่งเลยแต่ผมที่ผมไอ้แล่นเข้ามานี่สองฝั่งนี่มีแต่โคกนะครับ พื้นเป็น มีแต่โคก <laughs> อืม อ่ะบรรยากาศสวยๆครับ ก็ ยังไงก็คลิปนี้ก็ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอ อนุญาตโทรหาลูกค้าก่อน ว่า ทางลูกค้าเขา จะ ให้ผมเอารถลงไหม นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกด ไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ สำหรับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ